และตอนนี้มันก็มาถึงที่ม่อนแจ่ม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  มินเลือกพักที่ม่อนเหนือโฮมสเตย์ค่ะ ก็พอมาถึงนะ ต้องบอกว่าทางเข้าไปที่ที่พักเนี่ย มันจะเป็นทางลาดชันนิดนึงอะเนาะ ก็ขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ ก็เกรงเกรงกันไปกับเพื่อนสองคนบนรถแดงเชียงใหม่นั่นเองนะคะ พอไปถึงค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะแล้วเดินนำไปที่บ้านพักมิ้นจองแบบที่เป็นโดมไว้ค่ะ ตอนแรกเพื่อนก็ถามว่าเฮ้ยแกโดมมันมีแอร์หรือเปล่าวะไม่งั้นเราจะร้อนนะ ฉันก็บอกว่าแกมันไม่ร้อนหรอกเชื่อฉัน ฉันถามคุณพี่แล้ว ในห้องพักในโดมนี้นะคะเขามีพัดลมให้หนึ่งตัวค่ะ ไฟฟ้าใช้ได้มีที่นอนนะคะ เนี่ยสำหรับสองคนก็โอเคนอนสบาย มองออกมาก็มีวิวแต่ว่าไม่ชัดมันมัวค่ะนะฮะ อ่ะเสร็จแล้วดิฉันก็ออกมาเก็บภาพข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะโดมโดมบ้าง มีบ้านเป็นหลังๆด้วยนะฮะ รอบนี้พักแบบโดมค่ะนะคะ แต่จำราคาไม่ได้จริงๆทุกคนเนาะไปหาเอาในบ้านฟ้าได้นะคะอ่ะกลับมาดูข้างในกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากจะมีหนึ่งพัดลมนะคะ มีผ้าขนหนูนะคะผ้าห่มนะคะน้ำเนิมเสบียงอันนี้ก็คือเตรียมมาจากข้างล่างเนาะ แต่ที่ที่พักเขาก็มีขายนะตัวเองเนาะอ่ะหลังจากนั้นค่ะพายภาพด้านในเรียบร้อย ส่วนด้านนอก อันนี้คือวิวบ้านพักที่เป็นแบบเหมือนมีอ่างอาบน้ำข้างบน อันเนี้ยมินไปพักรอบที่2ส่วนโดมเนี่ยไปครั้งแรกเนาะ อากาศดีนะ แดดล่มลมตก สุดท้ายก็มาจบที่หมูกระแทะ <laughs> อร่อยค่ะ ฟิน ฝากกดติดตาม Minere Be Around ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ